ค่ะพี่น้องมาเบิ่งรถสีขาว รถสีขาวแม่ใหญ่จ่อยเฮาพี่น้อง โอ้ยดีแต่ว่ามาทันเนาะ คุณนะลูกหลานเรามาซอยสีพี่น้องเขาน้อยเดียวนึงดอก เขาน้อยเดียวนี่เราอัน สีบ่ไหวเนาะก็เลยให้เขาเจ้ามาซอยอันสีพี่น้องพุ่นนะ ให้รถเขามาซอยสี
แกอะไรนั่ง เอาไปมัดมัด เวลาพวกเอาไปเนี่ยออกตั้งหนอกแก้ว แกลากไปหาแล้วเอาไปให้ตู้
รวมแรงร่วมใจสามัคคีจ้า รถสีขาว โอ้ยได้สีขาวแล้วเนาะ
จ้า
โอ้ยนึกว่าจะสิได้เตียว
โอ้ยเอาไว้อะไรได้
ตี ตีบ่ไหวเตี่ย
จ้า
ตีบ่ไหวแล้วสีเอา หมดแห้ง
เอาก็ มันบดตีมันก็พอแล้ว
เออคันบ่สีก็บ่แล้วเพิ่นว่าพี่น้อง เบิดแห้งมันนี่ลูกหลานเราก็เลยมาซอยนี่แหละ นี่ละลูกหลานลูกสะใภ้ลูกชายเรานี่แหละพี่น้องมาซอยเราเนาะ แล้วก็เอาเขานี่ละไว้กินเราพี่น้อง ทั้งลูกเขยทั้งลูกชาย ซอยกันโอ้ยได้พ่อสีปุ๋ยบ่ยาย
เพิ่นครับ เอาใน
สิได้พ่อสีปุ๋ยบ่ยาย
บ่ได้ดอก
บ่ได้ดอก
แม่นตัวได้แต่เพื่อง
แต่จะเฟื่อง
แม่
อาจจะได้อันนี้ก็ได้จักปุ๋ยล่ะ
บ่ฮู้แล้ว
สี่ห้าปุ๋ยโอ้ได้อยู่ดอกหกปุ๋ยโอ้หกปุ๋ยก็กินมาหมดดอกคนเดียวนะ
โอ้ยมันบ่แม่นคนเดียวเด้อ
หกปุ๋ยกินมาหมดเด้อคนเดียวนะ
ใครจะอยากได้น้อยเนาะมันได้น้อยเนาะมันเลย
อยากได้หลายเตี๋ย
แม่น
โอ้พี่น้องมึงเนี่ย ไปซอย ซอย สีขาวพี่น้องสีขาว โอ้ยยายบึงก็มาตัวเนี่ย โอ้ยยายบึงก็มาสีขาว สีข้าวนำกันนะจ้ะเด้อ